สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียว คิดถึงการเล่นเกมคอนโซล คิดถึงช่องแมวนูนครับ คุณเป็นอีกคนนึงหรือเปล่าครับที่กำลังหาทีวีเพื่อมาเล่นเกมแล้วก็ดูหนัง แล้วก็เล็งทีวี OLED ไว้ในใจนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าควรจะซื้อดีไหม เพราะว่าราคาก็ค่อนข้างสูงเอาเรื่องอยู่นะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะปี 2021 ก็กำลังจะออกแล้ว เมื่อวานนะครับผมไปทำการค้นข้อมูลเกี่ยวกับ VRR แล้วก็ ALLM ของ LG C10 แต่สิ่งที่ไปเจอนะครับ เห็นแล้วก็ต้องใจสั่นนะ เพราะว่าปีนี้นะครับ 2021 LG จะออกซีรีส์ทีวีใหม่มานะ เรียกว่า LG OLED EVO นะครับ แล้วก็ทีวีรุ่น 2021 นี้นะครับ ก็มีการปรับค่าต่างๆสำหรับเกมที่น่าสนใจมากเลย อาจจะทำให้คนที่กำลังจะคิดซื้อ LG C10 ของปี 2020 อาจจะต้องหยุดคิดนิดนึงนะ ไปดูรายละเอียดกันเลยครับว่ามีฟีเจอร์อะไรน่าสนใจบ้าง คลิปนี้สนับสนุนโดยมูมอแอปซื้อของออนไลน์ที่มีสโลแกนว่า ซื้อไปได้ลดแชร์ไปได้รับ สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอที่คอมเมนต์แรกได้เลยครับผม จากประสบการณ์ที่ลุงแมวเคยใช้มานะครับ แล้วก็เคยรีวิวไปว่าสำหรับจอ OLED เนี่ยสำหรับการดูหนังเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่สุดยอดมากๆ แต่ว่าสำหรับการเล่นเกมนะครับก็อาจจะมีความรู้สึกที่มันไม่ได้แตกต่างกันแบบก้าวกระโดดขนาดนั้น แต่สิ่งที่น่าสนใจในช่วงนี้ที่เกิดขึ้นกับลุงแมวนะครับก็คือว่า ก่อนหน้านี้นะครับลุงแมวไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์เท่าไหร่นะ พอกลับมานั่งที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งปกติเป็นจอ IPS นะครับ ก็รู้สึกว่าจอมันชัดอยู่แล้ว แต่เมื่อคุ้นเคยกับจอ OLED นะ จู่ๆนะครับ ภาพบนจอ IPS มันก็ไม่ชัดขึ้นมาซะงั้น คือรู้สึกได้เลยนะครับว่าจอ IPS ที่ใช้อยู่มันมีสีขาวปนออกมา มันไม่มืดสนิทไม่คมชัดเหมือนที่คุ้นเคยแน่ <laughs> ที่พูดมาทั้งหมดนี้นะครับ ก็พยายามจะบอกว่าจอ OLED เนี่ยโดยพื้นฐานของมันเองแล้วมันให้ความรู้สึกที่แตกต่างจากจอธรรมดาทั่วไปประมาณนึงเลยนะ ยิ่งเราคุ้นเคยกับภาพแบบ OLED มากขึ้นเท่าไหร่นะครับ จออื่นๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าคอนทราสต์มันน้อยกว่าสำหรับผมนะครับ จอ LG C10 ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ซึ่งเป็นรุ่นปี 2020 ก็ให้ฟีเจอร์ของเกมมาเยอะเหมือนกันนะ ทั้ง ALLM นะครับ แล้วก็ VRR รวมไปถึง 120 Hz นะครับ แล้วก็เป็น 4K แต่ว่าในปี 2021 นี้นะครับ ตัว OLED EVO ก็ให้ฟีเจอร์เพิ่มเข้ามาอีก ซึ่งน่าสนใจมาก ๆ เลย เขาจะมีเมนูใหม่เลยนะครับ เรียกว่า Game Optimizer ก็คือเป็นฟีเจอร์การปรับค่าเกมโดยเฉพาะ อย่างแรกเลยนะครับ ก็สามารถให้เราปรับแนวเกมที่เราเล่นได้ด้วย พอเราเข้าไปนะครับ เขาให้เราปรับภาพไปถึง 4 โหมด อันแรกก็คือ Standard Mode ก็คือสำหรับเกมทั่ว ๆ ไป อันที่ 2 นะครับ เชื่อว่านี่น่าจะเป็นฟีเจอร์ที่ผมใช้บ่อยนะ ก็คือ FPS นะครับ เกม shooting ยิงกันมุมมองบุคคลที่ 1 อย่างเช่น Call of Duty Battlefield อันที่ 3 นะครับ เกมสวมบทนะ RPG ลองจินตนาการถึง Mass Effect นะครับ หรือว่า Skyrim ก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้ หรือว่าเกมแนววางแผนกลยุทธ์นะครับ Real Time Strategy บนคอนโซลก็จะหายากหน่อยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้แบบพวก Civilization หรือว่าแม้แต่เกม Simulation นะ เกมสร้างเมืองก็น่าจะพอไหว คือก่อนหน้านี้นะครับ เวลาเราจะปรับภาพต่างๆเนี่ย เราก็จะต้องปรับภาพไปตามความชอบของเรา ปรับค่าต่างๆ โดยละเอียด ซึ่งมันก็จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้ว่าค่าให้เราปรับเนี่ย มันถูกต้องเหมาะสมหรือเปล่า แต่ว่านะทีวีปีนี้นะ 2021 LG OLED เนี่ยเขาทำการปรับภาพมาให้เหมาะสมกับแนวเกมเลย ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าพอปรับแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ มันส่งผลได้จริงไหม หรือว่ามันเป็นแค่กิมมิคเฉยๆ อยากประสบด้วยตาตัวเองจริงๆเลยครับ เรายังสามารถปรับตัว Black and White Stabilizer หรือว่าจริงๆก็คือปรับค่า Contrast ขาวกับดำ ขาวสุดเราต้องการแค่ไหนนะครับ แล้วก็ดำสุดเราต้องการแค่ไหน ทีวีก็จะคอยปรับภาพนะครับ ไปตามโหมดที่เราตั้งไว้ ซึ่งเชื่อว่าน่าจะได้ค่าที่ดีกว่า แล้วก็ละเอียดกว่าการปรับตัว White Balance นะครับ การปรับค่าสีขาว หรือว่าการปรับ Contrast ดาดๆอย่างเดียว การปรับค่าที่ 3 ที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากเลยนะครับ ก็คือ OLED Motion Pro คือพวก Motion Flow ต่างๆ พวกฟีเจอร์แบบนี้เนี่ย โดยปกติผมจะไม่เคยเปิดมาเล่นเกมเลย เพราะว่ามันจะเวียนหัวนะครับ แน่นอนว่าพวก Motion Flow หรือว่า Motion Pro เนี่ย มันจะทำให้ภาพนิ่งขึ้น คมขึ้น ซึ่งผมชอบภาพแบบนี้มากเลยนะครับ มันเกินจริงนะ มันแบบว่าชัดเกินความเป็นจริงไปสุดๆ แต่ก็น่าเสียดายที่ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็อย่างที่ว่านี่แหละ ก็คือว่ามันมีการกระตุกกระตุกนิดๆนะทำให้เวียนหัว อันนี้หมายถึงว่าเอามาเล่นเกมนะครับ แต่ว่าทีวี LG รุ่นใหม่เขาบอกว่าเราสามารถเปิด Motion Pro ได้ ซึ่งสามารถเปิดตอนเล่นเกมได้ด้วยนะ แล้วก็รองรับการเคลื่อนไหวที่เร็วมากๆ ให้ภาพที่คมชัดลื่นไหลแล้วก็ไม่เวียนหัว ถ้าใช้ได้จริงนะครับ นี่อาจจะเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้การเล่นเกมบนจอ OLED ของ LG มีความแตกต่างจากการเล่นเกมบนจออื่นเลยนะ เพราะเชื่อว่าภาพที่ได้จากตัว Motion Pro เนี่ยมันจะสวยมากๆเลยนะครับ พูดแล้วก็อยากลองจริงๆเลยนะครับ ว่าถ้าเราเล่นเกมอย่าง Call of Duty บนจอแบบนี้นะครับ เปิด Motion Pro ไปด้วยมันจะรู้สึกแบบไหน เวียนหัวหรือเปล่าเอาอยู่หรือเปล่า หรือว่าลองคิดถึงเกมอย่าง Ghost of Tsushima นะครับ ว่าจะรู้สึกแบบไหน แล้วก็สามารถเปิดตัวการลด Blue Light ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าฟีเจอร์นี้หลายคนก็คุ้นเคยนะ เพราะในทั้งแท็บเล็ตนะครับ แล้วก็มือถือก็มีฟีเจอร์นี้ด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆนะครับทำให้เราตาไม่ล้าได้ง่าย สบายตาขึ้นอีกเยอะเลยครับ แล้วก็แน่นอนนะครับว่ามีฟีเจอร์ลดการหน่วงของการเล่นเกม Input Lag มาให้ด้วย แล้วเขายังมีตัว AI Sound นะครับ ปัญญาประดิษฐ์เกี่ยวกับเสียง ที่คอยปรับเสียงนะให้ออกมาจากตัวทีวีของเราให้สัมพันธ์กับภาพที่อยู่บนจอ ซึ่งอย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับ จริงๆเนี่ยผมเป็นคนปรามาสเสียงบนทีวีประมาณหนึ่งนะ แต่ว่าพอได้ใช้เจ้าตัว LG C10 ก็รู้สึกว่าเสียงน่าประทับใจมากๆ แล้วก็ตัว AI Sound เนี่ยก็ใช้ได้จริงๆนะครับ เสียงซ้ายขวาตรงกลางเสียงเกือบๆ surround เนี่ยรู้สึกได้ประมาณหนึ่งเลย ก็เชื่อว่าในรุ่นใหม่นะครับตัว EVO เนี่ยก็น่าจะทำได้ดีเหมือนกัน แล้วก็แน่นอนนะเราสามารถเปิดตัว VRR ได้นะครับ แล้วก็เปิดตัว AMD FreeSync มาให้ด้วย ก็อันนี้เป็นภาพรวมนะครับของฟีเจอร์สำหรับการเล่นเกมของตัว LG OLED EVO ใครที่กำลังเล็งจะซื้อทีวีอยู่นะครับ ผมว่านะจุดนี้เนี่ยคุณมีทางเลือก 2 ทางแล้วนะฮะ อันที่ 1 ก็คือซื้อ LG C10 นะครับ รุ่นของปีที่แล้ว ซึ่งก็เชื่อว่าราคาก็น่าจะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ หรือว่ารอตัว LG OLED EVO ตัวนี้ออกมาก่อน ลองให้มาวางขายนะครับ ตามร้านต่างๆ ก็ลองเอาไปเทียบกันดู ว่าฟีเจอร์เหล่านี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่จริงๆ แล้วเอาเป็นเหล้าเก่าในขวดใหม่หรือเปล่า ก็คือจริงๆ แล้วรุ่นเก่าเนี่ยก็มีแต่ว่าเอามามัดรวมกันแล้วก็เรียกใหม่ให้ดูดีขึ้น ให้เข้าถึงง่ายขึ้น หรือว่ามันเป็นฟีเจอร์ที่เปลี่ยนประสบการณ์การเล่นเกมเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่ง อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม แต่สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลย แล้วก็ต้องปักหมุดไว้นิดนึงนะครับสำหรับใครที่ใช้เครื่อง PlayStation 5 ตัว VRR นะปัจจุบัน PlayStation 5 ยังใช้ไม่ได้นะครับผม เพราะฉะนั้นฟีเจอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะไม่มีประโยชน์กับคนใช้ PlayStation 5 นะ แต่ว่าถ้าใครใช้ XBOX Series X นะครับ ก็จะสามารถเปิด VRR ได้เลย คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณเล็งตัว LG C10 ไว้หรือเปล่า หรือว่าเล็งตัวใหม่ LG OLED EVO คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้สนุกๆนะครับ ถ้าอยากสนับสนุนลุงแมวนะครับ ก็สามารถกดจอยใต้วิดีโอได้นะเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้นนะครับ หรือว่าอยากให้กำลังใจลุงแมวนะ ก็สามารถ donate มาได้ที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยครับผม ลุงแมวจะเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์ให้น้องกระต่ายนะ หรือว่าถ้าใครจะซื้อของออนไลน์อยู่แล้วนะครับ ก็อย่าลืมคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะที่คอมเมนต์แรก ท่านผู้ชมทำการคลิกเข้าไปนะครับ จะไม่เสียอะไรเลยนะ ยังได้ส่วนลดออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าลุงแมวเนี่ยก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนิดหน่อย มาเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อๆไปครับ ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ขอให้มีความสุขวันอาทิตย์ใกล้สงกรานต์แบบนี้แล้ว ชอบกดไลค์ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งสวัสดีครับ